อันนี้แกะนะเอาครีมแม่แกะ นี่พี่เบียร์มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
แกะเป็นมาแกะให้บ่อย
ของพี่เก๊หมดแล้ว พระเก๊ขายหมดแล้วเหลือพระแท้
ไม่ธรรมดาจริง
อ๋อ
อันนี้ตีเป็นวัดหลังหรือวัดทอง
ถ้าแท้เป็นวัดทอง อันนี้ก็ไม่รอดนะ
รู้เลย
นี่พี่บีเนี่ยเอาผ้านี้มาตัดชุดปกติเลยผมว่าใส่สบายมากเลยแบบเขาเรียกอะไร
ใช่ผ้าชุดงานปอ
ผ้าสนามแต่เอามาตัดชุดปกติ
มันยืดดีที่มันไม่ร้อนด้วยนะ
ออฟนี่ไม่ธรรมดาจริง แน่นอน
ว่าจะโทรหาพี่หลายปีแล้วถามเรื่องมหาเสน่ห์เนี่ยนะพี่
อ๋อ
อ๋อถามต้องพี่แหลมพี่แหลมดีกว่า เดี๋ยวมาละพี่แหลมกำลังลงทางด่วนมา ชุดนี้ไม่น่าสนใจเลยพี่บี ต้องแกะดูแต่ดูทรงนี้ก็รอดยากแล้วล่ะ
เป็นหลักสูตรพิการไง
ตอนนี้เรียนหลักสูตรอบรมผู้กำกับพร้อมกันไหม
ไม่ผมรุ่นเดียวกันครับ
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันด้วยเหรอโอ้โห
รุ่นเดียวกัน เขาเรียกรุ่นล็อกเลขครับพี่
นี่รุ่นล็อกเลข152
สารวัตรก็152ผู้กำกับก็152
แสดงว่ามา
อ๋อ
บังเอิญนะ
รุ่นเดียวเขาเลขเหมือนกัน
อาการเป็นรุ่นเดียวกันอายุเท่ากันไหมใครอายุ
ไม่ผมแก่กว่าแต่ว่าอบรมรุ่นเดียวกัน
ตอนสารวัตรก็อบรมรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันนะพี่
ไอ้โจ้เอาให้พี่บีก่อนอันนี้เก็บเอาให้พี่บีก่อน ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้ตำรวจเต็มบ้านแล้วฮะเต็มร้านแล้วนะ <laughs> ตำรวจบุกนะครับ องค์นี้เท่าไหร่อ่ะ มีแท้องค์เดียวไอ้ไม่ใช่แท้องค์เดียวองค์นี้ขายได้องค์เดียว โอ้แต่ต้องแกะดูด้วยนะเนี่ย ตรงนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ ผมเช่า12,000แต่ต้องแกะดูว่าแท้ไหม นะ เมื่อกี้ไปจับอะไรวะเนี่ยโคตรเหม็นเลย <laughs> เหม็นแบบเหม็นมาก พระองค์ไหนไม่รู้ ใครมาให้แกะองค์ไหนไม่รู้จำไม่ได้โหโคตรเหม็นเลย องค์นี้เนี่ยผมขอแกะนะอันนี้คืนก่อนผมขอแกะไปติดก่อน ว้าวว้าวว้าว โอ้โห โอ้โหเฮียนี่มาติดกรอบรูปรวดเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โหใครจะเหยียบไหมเนี่ย ถามพี่เขามีอีกไหม ได้หยิบให้พี่เขา12,000
รวดเร็วฉับไว
รวดเร็วฉับไวดีอันนี้เก็บนี่ แต่ดีเฮียเข้ามาพี่เข้ามาติดเอ้ยแต่มัน ไม่ใช่ถ้าเกิดมันอย่างเงี้ย ฝั่งนี้มันก็จะไม่เท่ากันสิ ฝั่งเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะขี่บนตรงเนี้ยอ๋อแต่นี่รูปใหญ่กว่าป่ะ
สัน
อันนี้เล็กกว่า
ชูสัน
ชายหยิบตรงนี้ไปเทียบเนี่ยขนาดเท่ากันป่ะ
อันนี้จะเล็กกว่า เล็กกว่าผอมกว่า
เพราะอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะขี่กลายเป็น
เอามาเดี๋ยวเราจะเอาระดับเท่ากัน
เราต้องให้สูงสูงขึ้นอีก
ใช่เพราะต้องไม่ต้องลงมาตรงเหนือขอบนิดเดียวพอเหนือขอบ แค่นั้นเองพอเพราะว่าถ้าในเหนือขอบเนี่ยมันจะไม่อันนั้นมันจะห้อยลงมาหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรอันนั้นช่างมันเอาเสมอกันเนี่ย
พี่ปอยยาวเสมอขอบใช่ไหมครับ
ใช่ เอาตรงนั้นติดก่อนก็ได้ถ้าสมมติมันใส่ได้ก็ โอ้โหข้างในมึงอะไรมากินเนี่ยไอ้เชี่ยเหม็นห้องเนี่ย โอ้โห ไม่แล้วมากิน
พี่บอยเดี๋ยวพี่บีแวะไปธุระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ครับ
อ๋อโอเค ได้ครับพี่บีครับเดี๋ยวเจอกันครับ แล้วนี่ ดูมันเข้าไปแดกข้างใน โอ้โห ไอ้เบน มึงเอาเข้าไปแดกในเหรอเนี่ย มึงนี่ใช้ได้เลยมึงนี่ใช้ได้เลยโอ้ห้องกูจะสะอาดเสือกเข้าไปแดกใน โอ้โห ไปโจ้ เดี๋ยวให้ไอเจมาไอ้นี่ก่อนก็ได้ ปวดฉี่แล้ว เจ อันนี้ยังไม่เอา อันนี้เดี๋ยว อ๋อแต่รอดูกันก็ได้เผื่อมีอะไรทีเด็ดนะครับ
ตำรวจลงตำรวจมาแล้ว
ตำรวจมา3คนเลยฮะ มีโอ้โห3คนนี้คือสนิทกันหมดเลยฮะตำรวจฮะ
ตำรวจมา คุณบอยหนีตำรวจมาเต็มเลย
จริงป่ะ ฮะ เอาเดี๋ยวให้พี่บียกไปให้พี่บี
ลงไปข้างล่างลงไปชั้นสอง
ยกตามมาเลยยกตามมาเลยเอาไม่ออกประตูเนี่ยแบ็ค นะครับเมียมางงแล้วเมีย มาตกใจแล้วแบ็คเอ้ย คือที่ตำรวจมาตำรวจกลับไปแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ย
เขาบอกว่าไล่ขิง
โหมันเหลือแต่สนิมแล้วไม่เอาแล้ว อันนี้ขายไม่ได้นี่อะไรอ่ะ
ก็ขอไหม
คุณบอยสร้างพระอะไรครับ
ตำรวจ เป็นเหรียญอาจารย์เฮงฮะเป็นพระพรหม
เมื่อวานไม่ได้ยอดตกเขาเลย
เมื่อวานคนเยอะมากครับคนเยอะมากผมอันนี้ไม่ได้ผมไปถึงนั่น7 โมงนี่คนเต็มหมดแล้ว พอดีตอนนี้ผมจะดูเนี่ย เจถ่ายไปให้พี่หน่อยผมกำลังทำร้านใกล้เสร็จหมดแล้วฮะ ตอนนี้กำลังติดรูปพอติดรูปเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้สั่งโต๊ะมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะตอนนี้กำลังเจาะรูปเจาะอะไรให้เรียบร้อยอยู่ครับ ก็เลย จะไปสั่งการฮะเลยอาจจะใช้เวลาหน่อย เสียเวลานะครับ
คุณบอยสร้างพระ ทำบุญกับอะไรบ้างครับ
ผม เบื้องต้นนะเบื้องต้นจะซื้อรถพยาบาล3คันนะฮะประมาณ10 ล้านนะฮะ3คันนะรถพยาบาลที่มีอุปกรณ์ครบทุกรายการทุกอย่างแต่งเรียบร้อยครับสำหรับช่วยคนที่ประสบอุบัติเหตุในเบื้องต้น นะครับทำมาทุกปีนะครับปีละหลายคันนะครับ ปีนี้คาดว่าจะประมาณ3
เริ่มไปที่โรงพยาบาลวังน้อยนะ
เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวคุณคอยดูแล้วกันฮะมันจะสรุปตอนท้ายเองเพราะตอนนี้ หลายโรงพยาบาลติดต่อมาเพียบเลยฮะแล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราช่วยได้แล้วก็ไหวแล้วก็จะจัดการให้หมดฮะ
สาธุด้วยครับผม เมื่อวานได้ด้วยครับ
เมื่อวานได้ใช่ไหมโอเคเมื่อวานมีผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาท้องนะฮะต้องโหแต่ผู้หญิงคนนี้ฉลาดมากเลยทุกครั้งที่ผมจัดสร้างเนี่ยมีผู้หญิงท้องนะฮะ
เป็นรออยู่นะ
คนหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่ผมจัดสร้างอ่ะจะมีคนอ่านเกมออก อ่านเกมในที่หมายถึงอะไรฮะคือเขารู้ว่าถ้ามาต่อคิวอ่ะ เขาจะได้กำไรแน่ๆ เขาคิดอย่างนั้นนะ แต่ทุกรุ่นก็กำไรทุกรุ่นนะหมายถึงว่าคนมาต่อคิวอะ มีผู้หญิงเมื่อวานมีผู้หญิงท้องคนหนึ่งเนี่ยเขาแบบผมว่าเขาน่าจะเป็นเคยมาต่อคิวแล้วนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เขามาต่อคิวถ้าเขาท้อง8เดือน 7-8 เดือนเนี้ยก็มาต่อคิวแล้วเขาได้ชุดทองคำ เขาก็ขายต่อเลยเขาเหมือนเขาไม่ได้มีตังค์มาซื้อแต่เขามายืนต่อคิวอะพอเขาได้ชุดทองคำคือใช้จับฉลากกันนะ พอเขาได้ทองคำเสร็จพอเขาขายเลยเขาบวก 80,000 เขาบอกเขาจะไปจ่ายค่าคลอดนะครับ จ่ายค่าคลอดของตัวเขาเองนะได้กำไร 80,000 โดยที่มาต่อคิวเฉยๆได้ไป 80,000 นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเขาแล้วกันนะครับ คือถามว่า มันมีอาชีพแบบนี้นะ มันมีอาชีพแบบนี้จริงๆนะตอนแรกเราก็ไม่เคยรู้นะว่าอาชีพต่อคิวอาชีพจองคิวอาชีพซื้อของแบบไปยืนต่อคิวนะอันนี้ก็แบบเหมือนมีสไตล์แบบอาชีพรับจ้างต่อคิวอะแต่
จับเสือมือเปล่า
ประมาณอย่างเงี้ยเยอะไปหมดเลยนะครับก็เมื่อวานผมประกาศปุ๊บเนี่ย มันเต็มตั้งแต่ตี 3อะ ยอด 1,000 คนเนี่ยเต็มตั้งแต่ตี 3อะแต่ห้างอะ ในส่วนของ SC อะเขาเปิด 7 โมงเช้าเอ้ย6 โมงหรือ 7 โมงวะ6 7 โมง 7 โมงเช้าพอ 7 โมงปุ๊บเขาเข้ามาเต็มหมดเลยเหมือนเขาต่อคิวเป็นแถวเรียบร้อยหมดแล้วเหมือนคล้ายๆเราเอารองเท้ามาวางจองงั้นอะ แต่ปรากฏว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาจัดการยังไงนะแต่ระบบห้างของ SC เขาก็มีระบบระเบียบของเขานะครับสุดท้ายก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยฮะเป็นระบบระเบียบที่ ต่อคิวกันมาแบบเบ็ดเสร็จ ผมไปถึงห้าง SC สายใต้ก็ เต็มหมดแล้วฮะนะครับ 7 โมงก็คนแน่นหมดแล้วฮะแล้วก็ทุกคนก็ รอผมจับฉลากแค่นั้นเอง ก็มีอาชีพแบบนี้นะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีอาชีพแบบรับจ้างต่อคิวต่อแถว แล้วพอได้ส่วนต่างเขาก็ขายเลยก็เป็นการลงทุนของเขานะฮะลงทุนค่าเหนื่อยค่าแรง นะครับ แต่วันที่6นะครับวันที่6เนี่ยเราจะไปที่วัดสแกเราจะไปพลีมวลสารนะครับก็มีอาจารย์ดิเลกนะครับอดิเลกไปด้วยนะครับ ไปที่วัดสแกนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบประชาสัมพันธ์มากเพราะกลัวคนไปเยอะ พอไปเยอะทีนี้ ไม่ได้มีอะไรแจกนะ
คนไปทำบุญที่วัดก็เยอะเลยนะคนทำบุญที่วัด
วันไหนวัดสแก วันศุกร์คนน้อยวันศุกร์ก็ไม่มีงานนะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับวันศุกร์ก็จะคนไม่ได้เยอะอยู่แล้ว นะครับแต่ก็ ผมกลัวไปแล้วมันจะ ถ้าประชาสัมพันธ์เยอะตอนแรกจะเอาข้าวสารไปแจกด้วยนะครับแต่กลัวว่าแบบ ทีนี้มันวุ่นวายคนเยอะเกินไปเงี้ยก็จะดูยังไงอยู่ แต่ถ้าใครคิดว่าจะไปร่วมทำบุญที่วัดสแกอยู่แล้วหรือว่าจะแวะเวียนไปกราบหลวงปู่ดูที่วัดสแกอยู่แล้ว ก็ทางวัดก็ยินดีนะครับ
เห็นมวลสารของพี่บอยสุดยอดมากเลยครับ
อันนี้ มวลสารเพียบ นะครับมวลสารเนี่ยเฉพาะเป็นมูลค่าตัวเงินก็หลายล้านนะผม เช่ามาหลายๆล้านอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยผมเยอะมากผมคิดว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมสร้างหลวงปู่ทวดด้วยเหรียญอาจารย์เฮงด้วยนะครับเป็นรูปพรหมเนี่ยฮะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สุดยอดรวมถึงหลวงปู่ดูนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมรวบรวมมวลสารนี้ จริงๆผมเป็นคนชอบสะสมอยู่แล้วฮะยิ่งถ้าเหรียญไม่สวยเนี่ยผมคิดว่าเรามาทำประโยชน์โดยการ หลอมสร้างเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่ผมจัดสร้างได้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่โอเคมากๆตอนนี้เรากำลังดูว่า แล้วเฮียเขามาคนเดียวเลยเหรอมาเจาะคนเดียวเหรอ สุดยอดจริง เป็นคนที่ขยันจริงๆ นี่ยังไม่เอาครับ ให้กูกิน3แก้วนี่ถ้าเทียบแล้วเท่ากับแก้วหนึ่งป่ะวะ <laughs> 3แก้ว
ผสมกันหมดเลย
ผสมกันหมดเลยครับตอนนี้
แล้วสมมติเราเอาถังใหญ่มาแล้วเอาสามอันผสม
พอดีไอ้เหี้ยตาค้างเลยทีนี้
น่าจะเจอปามี่กับต้าพาดับครับเซียนวัดสแก
แต่จริงเนี่ย <coughs> วัดสแกคนที่แรกที่สะสมในบรรดานักร้องนักแสดงครับคนแรกที่สะสมนี่คือพี่ต้าพาราดอกนะครับ เพราะผมรู้จักพี่ต้ามา10 กว่าปีนะพี่ต้าเนี่ยสะสมหลวงปู่ดูเยอะมากนะ สมัยก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ต้ามาเตะบอลทีมเดียวผมไง เตะฟุตบอลทีมเดียวกันแล้วก็มาเล่นกันอยู่สักพักใหญ่แต่ตอนหลังเขามีงานเยอะเขาก็ไม่ได้มานะ ปีปล่อยได้องค์เดียว แล้วปล่อยได้แค่หลักพันเอง เอ๊ะพี่เคยมารอบหนึ่งป่ะ4 รอบได้ตังค์ทุกรอบใช่ไหม นี่ รอบที่แล้ว2 องค์เท่าไหร่ ใช่2 องค์ป่ะ2 องค์ 20,000
แล้วก็รอบแรกก็ รอบแรก170,000
ฮะ พระอะไร170,000ผมเช่า หลวงปู่โต๊ะด้วยเหรอโอ้ ผมพูดตรงผมจำไม่ได้หรอก แต่รอบนี้ได้ 4,000 องค์นี้ ออกปี 11
มีหนังสือชีวประวัติของคุณบอยท่าพระจันทร์ไหมครับ
ไม่มีครับ เมื่อก่อนจะมี
แหลม
มีน้ำไม่มี
เอาไปเลย
มีน้องคนหนึ่งอยากได้พระหลวงปู่ พระมหาเสน่ห์
แล้วตอนเขาปล่อยมา4,000
4,000
นี่พี่แหลมทอง
โอ้โห
ข้างในมีทองบอกไม่รู้นะดูดีๆนะ
มีท้องบอกไม่รู้นะแกะเองนะตัวใครตัวมันนะ ถ่ายคลิปไว้หน่อยก็ดีนะเดี๋ยวเกิดแกะมาไม่มีทองนี่ซวยเลย น่ะเรียงตามนี้เลยแล้วอันนี้ แล้วเฮียมาคนเดียวเลยเหรอ แล้วเฮียไหวได้ไงเฮียอายุเท่าไหร่